เดี๋ยวก่อนมาคุยกับพี่ให้รู้เรื่อง
โอ๊ยใจเย็นๆเมย์เรื่องแค่นี้เองอ่ะค่อยๆคุยก็ได้
ใช่พี่เมย์แค่เรื่องคิวงานเองอะ อาดาวเป็นคนช่วยเจนเจนไม่อยากให้อาดาวคิดว่าพอเจนมีงานแล้วทิ้งอาดาวอะเจนคิดแค่นั้นจริงๆ
แต่อาดาวเขาไม่ได้คิดแค่นั้นไงเจน เจนไม่เห็นสิ่งที่อาดาวทำกับพี่เหรอ
เจนเห็นเจนถึงไม่อยากพี่เมย์มีปัญหากับอาดาวเพราะว่าเรื่องเจนไง ขอร้องอะพี่เมย์ วันนี้เจนเกือบทำงานไม่ได้อะแต่สุดท้ายเจนพยายามมันจนได้มันเป็นความภูมิใจของเจนที่เจนเอาชนะความกลัวของตัวเองได้นะพี่เมย์ แล้วมันเป็นงานที่เจนอยากทำมันจริงๆอะพี่เมย์ พี่เมย์อย่าห้ามเจนเลยนะ เจนสัญญาว่าถ้าอาดาวพูดอะไรออกมาเจนจะไม่เชื่อเจนจะไม่ฟังแล้วถ้ามีงานอะไรอีกอะเจนจะถามพี่เมย์กับเจ๊โปก่อนนะนะนะพี่เมย์นะ
แม่เอาของเมย์มาโยนทำไมเนี่ย
ไอ้พงศธรอยู่ไหน
ทำไมแม่ถึงเรียกเขาแบบนั้นน่ะ
ถ้าฉันเรียกมันว่าไอ้พงศธรไม่ได้จะให้ฉันเรียกว่าล่ะ หรือว่าจะเรียกว่าไอ้ภาค
อะไรนะแม่
ทีอย่างเงี้ยมาทำเป็นหูดับ ทำไม ที่ฉันเรียกไอ้พงศธรว่าไอ้ภาค ตกใจเหรอที่ฉันรู้ว่ามันยังไม่ตาย มันคือไอ้พงศธร
นี่ คุณป้าหมายความว่าอะไรอะเมย์
แม่เอาอะไรมาพูด พี่ภาคตายไปแล้วจะมาเป็นคุณพงศธรได้ยังไง ทำมาว่าขึ้นไปนอนไป
ฉันไม่ได้เมา ฉันรู้ น้องสาวแกบอกฉันหมดแล้ว
แล้วแม่ก็เชื่อเจนเหรอ
เออ
เมย์ยังไม่เคยบอกเจนเลยสักคำว่าพี่ภาคคือคุณพงศธร เจนมันคิดเองเอาเองหมดอะ เห็นไหมเจน เจนอะยังเด็ก ความคิดมันเลยยังไม่ทันไงบางเรื่องที่เจนคิดว่ามันไม่มีอะไรแต่มันอาจจะมีปัญหามากกว่านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาพี่พูดพี่เตือนอะไรอะฟังพี่ด้วยเข้าใจไหม
เจนขอโทษพี่เมย์ แต่ที่เจนพูดแบบนั้นเพราะว่าแม่ก็จะเผาของพี่ภาคอะ เจนพูดเพื่อ เพื่อปกป้องของของพี่เมย์อะ แต่ถ้าเจนเข้าใจอะไรผิดไปอะเจนก็ขอโทษเจนจะไม่ทำมันอีกแล้ว เจนผิดไปแล้วที่ความคิดเจนมันเด็กน้อยไปอะเจนไม่เคยดีเท่าพี่เมย์เลยสักอย่างอะ
เจน เจน
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุก หนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝน ให้ กลาย เป็น ฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม